ครับสวัสดีครับโค้ชสมาร์ทอินเตอร์ครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในการที่จะ แบ่งปันในหัวข้อของการสร้างตัดต่อวิดีโอด้วย KineMaster นะครับพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ ไปที่ไหนครับคลิกไปเลยที่สีส้มนะครับ KineMaster นะครับคลิกหนึ่งครั้ง จากนั้น เราจะเจอคำว่าไปที่แอปนะครับคลิกไปที่แอป อาจจะเจอโฆษณาเราคลิกกากบาทปิดเลยนะครับปิดโฆษณาไว้ก่อนนะ จากนั้นไปที่ New Project สีส้มกลมๆนะครับมีรูปบวกอยู่ซ้ายมือคลิกหนึ่งครั้ง วันนี้จะพาไปนะครับวันนี้จะพาไป ทำวิดีโอขนาด 4:5 ทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับจะเป็นวิดีโอชี้ชวนนะครับแบ่งปันให้กับผู้คนที่ทำงานอยู่ต่างแดนเช่นแม่บ้านนะครับที่อยู่ในต่างแดนไม่ว่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่นสิงคโปร์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำงานต่างแดนแล้วเขาอยากจะมีรายได้นะครับเสริมหรือว่าอยากเรียนรู้งานออนไลน์ก็สามารถ แบ่งปันให้เขาได้รับรู้รับทราบได้นะครับเอาละครับพร้อมหรือยังไปแล้วไปเจอกันไปคลิกที่รูปภาพครับซ้ายมือด้านบนนะครับคลิกหนึ่งครั้ง จากนั้นไปเลือก รูปพื้นหลังภาพพื้นหลังเราเอาเป็นสีอะไรก็ได้ครับ วันนี้ ลองเอาเป็นสีขาวดูสิ คลิกสีขาว จากนั้นนะครับ ติ๊ก layer นะครับ ข้างล่างเรียกว่า layer ภาพพื้นหลังคลิกให้ขึ้นขอบสีเหลืองนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อที่เราจะจับยืด ยืดเพื่ออะไรยืดเพื่อให้ยาวยาวเท่ากับวิดีโอที่เราจะนำมาเรียกว่าวิดีโอ footage นะครับ ความยาวประมาณ1นาทีนะครับ ในการ1นาทียืดมาประมาณ5ครั้งก็น่าจะใกล้เคียงนะครับจากนั้นติ๊กถูกครับ เมื่อติ๊กถูกแล้วเราใช้นิ้วของเราแตะเพื่อเลื่อนมาด้านขวา ให้ภาพแรกตรงกับเส้นไทม์ไลน์สีแดงนะครับเส้นไทม์ไลน์สีแดงนี้เรียกว่าเส้นอ่านนะครับเมื่อไปชี้ตรงไหนก็จะอ่านภาพตรงนั้นนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราไป เอาวิดีโอที่เราเซฟไว้ในไลน์มานะครับ วิดีโอไปที่ไหนครับทุกครั้งที่จะเอาภาพหรือวิดีโอไปให้ไปที่ layer นะครับคลิก layer จากนั้นไปที่ media ซ้ายมือนะครับ จากนั้นข้างบนเห็นไหมตรง ใกล้ๆกับรูปบ้านจะมีตัวเลือกนะครับเราเลือกที่ม้วนฟิล์มนะครับเพื่อที่จะเจอวิดีโออย่างเดียว ถ้าเราเซฟวิดีโอไว้ที่ Line ให้ไปที่ Line Movie คลิกหนึ่งครั้งนะครับจากนั้นเห็นไหม ภาพการจราจรเมืองโตเกียวนะครับ ถ้าเห็นแล้วนะครับช่องที่2คลิกหนึ่งครั้ง วิดีโอจะลงมา อยู่ด้านล่างนะครับจากนั้นให้เราใช้นิ้วแตะลูกศรนะครับด้านล่างขวามือ ขยับขยายให้ขอบ ซ้ายขวา ดูสวยงามจากนั้นเลื่อนขึ้นไปครับเลื่อนขึ้นไปให้สุดขอบบน ตั้งไว้ตรงนั้นนะ <coughs> เสร็จแล้ว1ขั้นตอน เมื่อเสร็จแล้วให้เราติ๊กถูกครับ ทุกครั้งที่เราเสร็จการทำงานให้เราติ๊กถูกหนึ่งครั้ง ต่อไปนะครับ ขั้นตอนที่ 2 เราจะไปเอารูปภาพนิ่งนะครับ เกี่ยวกับ มือถือ ภาพมือถือ ไปที่ไหนครับ คลิก layer เลย จากนั้นไปที่ media เหมือนเดิมนะครับ คลิกด้านบน ใกล้ๆรูปบ้านนะครับ เพื่อเลือก หัวข้อของ รูปนิ่งก็จะเป็นรูปภูเขา สี่เหลี่ยมรูปภูเขาคลิกหนึ่งครั้ง เห็นไหม ลองเลื่อนหาดูว่าเราเซฟไว้ที่ไหน ถ้าเซฟไว้ที่ Line ก็จะไปเอาที่ Picture Line นะครับ เราเห็นแล้วนะครับ ถ้าเซฟมาจาก Google เราจะไปเอาที่ดาวน์โหลด เจอไหม ถ้าเจอคลิกหนึ่งครั้ง เขาจะเด้งลงมาอยู่ด้านล่าง ตรงนี้เรียกว่า layer ภาพนิ่งนะครับ เราจะยืดไป ด้านขวาเลย ยืดให้ยาวเท่ากับวิดีโอ หรือเท่ากับพื้นหลังก่อนก็ได้ จากนั้นก็ถอยกลับมานะครับถอยมาถอยมา แล้วไปดูด้านบน ด้านบน เห็นไหม ด้านบนเราก็ ปรับขยายนะครับ ขวามือด้านล่างปรับขยาย ให้ใหญ่ ตามความต้องการนะครับ เราต้องการจอใหญ่ก็ปรับภาพให้ใหญ่ ใหญ่พอเหมาะสมควรแล้ว move กับเลื่อนลงมา เลื่อนลงมา เราจะเอาไว้ขนาดไหน หรืออยากจะใหญ่อีกก็ใหญ่อีกหน่อยหนึ่ง move ลงจัดให้สวยงามนะครับ จัดให้สวยงามปึ๊บ สวยยัง สวยระหว่างครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าว่าสวยแล้วให้เรา ไปที่ chroma key ครับ เพื่ออะไรครับ chroma key เป็นรูปผู้หญิงสีดำนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง ขวามือด้านบน กลมๆ ติ๊กเป็นสีแดงเพื่อเปิด เพื่อจะตัดสีเขียว ออกไปเขาเรียกว่า green screen นะครับ ภาพ green screen นะครับ จากนั้น ได้แล้วติ๊กถูกครับฟึบ จบกระบวนการขั้นตอนที่ 2 ต่อไปเราจะไปขั้นตอนที่ 3 ก็คือการ ไปเอาวิดีโอ footage ว่าด้วยเรื่องการชี้ชวนนะครับ ชี้ชวนเชิญชวน ให้แม่บ้านยุคใหม่ ยุค 5G เนี่ยจะทำยังไงให้เกิดรายได้จากการทำออนไลน์ หรือจะเรียนรู้ตรงไหนนะครับ ไปเลยครับ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วคลิก layer ครับ ไปที่ media เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นไปคลิกที่ข้างบนเลือก media ก็คือจะเป็นวิดีโอหรือคลิกม้วนฟิล์มวิดีโอ เราเซฟไว้ที่ไหน ถ้าเซฟไว้ที่ Line ไปที่ Line Movie เจอยัง ถ้าเราเพิ่งเซฟเขาจะอยู่ด้านบนซ้ายมือ คลิกหนึ่งครั้ง เด้งลงมาละ เมื่อเด้งลงมานะครับ จากนั้นเราไปดูซิ ไปปรับนะครับ ปรับให้เท่ากับจอมือถือ นะ เท่าองศาไม่ตรงกันจับข้างบนซ้ายมือขวามือนะครับ ปรับองศาให้ตรงกัน องศาให้แนวเดียวกันนะครับปึ๊บ จากนั้นย่อขยาย ย่อขยายให้ใกล้เคียงกับมือถือปิดเลย ใกล้เคียง ภาพจะได้ไม่หายนะครับ ส่วนชิ้นส่วนของวิดีโอจะได้ไม่หาย เมื่อได้ที่แล้วนะครับ ซ้ายมือ 3 จุดคลิก 1 ครั้ง ส่งไปข้างหลังสุดคลิก จากนั้นติ๊กถูกด้านบน ขวามือ เรียบร้อยครับ เลื่อนดูซิ คอนเทนต์หายไปไหม พอดีนะครับ เพราะเราเผื่อไว้แล้ว พอดีเป๊ะเลย เสร็จสิ้นกระบวนการขั้นตอนที่ 3 จากนั้นนะครับ เราไปใส่คอนเทนต์หน่อย แจ้งข่าวบอกว่านี่ข่าวดี เราไปใส่คอนเทนต์ คลิก layer ครับ ไปที่ตัว T พิมพ์เลยครับ ข่าวดี ข่าวดี ใส่อัศเจรีหน่อยไหม คลิก เมื่อเสร็จแล้วคลิกตกลง เดี๋ยวนะ จากนั้นนะครับ ขยายนิดนึง เพื่อให้ชัดเจนนะครับ เพื่อให้ชัดเจน ขยับขึ้นไปไว้ด้านบนหน่อย เพื่อ ข่าวดีนะครับ ไปเปลี่ยนฟอนต์กันหน่อย ที่ไหนครับ ข้างกรรไกร AA ไปเปลี่ยนฟอนต์เป็นพัทยาดีไหม เลือก Sans Serif ครับ เลื่อนขึ้นไป เจอคำว่าฟอนต์พัทยา คลิกพัทยา จากนั้นติ๊กถูก ถ้าใครไม่มีก็ไปโหลดได้นะครับ ทีนี้ สีขาวเปลี่ยนเป็นสีแดงดีไหม คลิก ช่องสี่เหลี่ยม เจอจานสีคลิกใส่สีแดง จากนั้นติ๊กถูก สีแดงใส่ขอบดีไหม ใส่ขอบไปที่ตัว T ขอบนะครับ เจอ Enable เปิด คลิก ปุ่มสีขาวด้านบนให้เป็นสีแดง ตอนนี้สีใต้ A double จะเป็นสีดำอยู่ เราต้องการสีเหลือง คลิกสีเหลือง คลิกปุ่มดำนั้น แล้วก็ไปหาจานสีเลือกสีเหลืองครับ แล้วก็ติ๊กถูก ขึ้นมายัง ขึ้นมาแล้ว หนาไปไหม ถ้าหนาไปเราลดให้บาง บางไปเราลดปรับให้พอดี เมื่อพอดีแล้วนะครับ ติ๊กถูกครับ ติ๊กถูกปึ๊บ จากนั้นนะครับจากนั้น ไปใส่ลูกเล่นหน่อยนะครับก็คือข่าวดีคลิกตรงข่าวดี ไปการเคลื่อนไหวตอนเข้าคลิก เอาเป็นแบบไหนดี เป็นแบบ เพิ่มขนาดไหม เพิ่มขนาด สัก 1.5 แล้วกัน 1.5 ความเร็วความช้า 1.5 เสร็จแล้วติ๊กถูกครับ ติ๊กคำว่าข่าวดีอีกหนึ่งครั้งให้ขึ้นขอบ ไป แต่งภาพเคลื่อนไหวทั้งหมด เราจะเอาเป็นแบบไหนดี เป็นแบบวงแหวนไหม หรือ เอาเป็นแบบ กระพริบช้าดีกว่ากระพริบช้านะ กระพริบช้า จากนั้นนะครับเมื่อได้แล้วติ๊กถูกครับฟึบ ติ๊กถูกนะ ทีนี้จับยืดหน่อยจับยืดไปให้เสมอกับ วิดีโอนะครับเพื่อจะได้เห็นตลอดสายงาน เอายึดหลักวิดีโอแล้วกันเอาให้เท่ากับวิดีโอแล้วกัน โอเคไหม จากนั้นนะครับจากนั้น ข่าวดีเรื่องอะไรเพราะฉะนั้นเราจะไปใส่เรื่อง ขี้เกียจพิมพ์ใหม่เราใช้คำว่าข่าวดีเนี่ยไปคัดลอกมา มองซ้ายมือขวาบนนะครับซ้ายมือบน คลิก3จุดครับ เจอคำว่าคัดลอกไหมเจอคลิก1ครั้ง จะเห็นว่าคำว่าข่าวดีมี2คอนเทนต์มี2 layer แล้วใช่ไหมครับ ให้เราแยกออกมา ใช้นิ้วไปแยกข่าวดีข้างบนออกมา ติ๊กถูกก่อนติ๊กถูกก่อน ติ๊กถูกเสร็จแล้วนะครับ ติ๊กข่าวดีข้างล่างให้ขึ้นขอบแล้วจับแยกออกมาแยกออกมา จากนั้นให้เราไปเพิ่ม ข่าวเรื่องอะไร ไปที่ไหนครับไปที่แท่นพิมพ์ด้านบนขวามือคลิก1ครั้ง ลบคำว่าข่าวดีออก แจ้งไปยังข่าวดีแจ้งไปใครดี ข่าวดี สำหรับคนทำงานต่างแดนดีไหมอ่ะพิมพ์สิพิมพ์สำหรับ คนทำงาน คนทำงาน ต่างแดน บอกกล่าวเล่าแจ้งเนาะสำหรับคนทำงานต่างแดนเสร็จแล้วตกลงครับ ได้ละแต่ล้นขอบ ย่อให้เหมาะสมนะครับย่อให้เหมาะสม อย่าให้ล้นขอบ จัด ให้สวยงาม ไม่ให้ชิดขอบมากเกินไปนะครับ ข่าวดีสำหรับคนทำงานต่างแดนจากนั้นเปลี่ยนสีให้แตกต่างดีไหมไปเปลี่ยนสีพื้นหลังครับ ให้เป็นสีเหลือง ก็สลับกันหน่อย แล้วไปเปลี่ยน สีขอบให้เป็นสีแดง ติ๊กถูกโอเคดีขึ้นไหมดีขึ้นนะ จากนั้นนะครับจากนั้น ถือว่าเสร็จแล้ว เสร็จขั้นตอนที่4ละ เสร็จขั้นตอนที่4ไปตรวจดูซิเราก็เลื่อนๆตรวจดูก่อนก็ได้ครับ ทีนี้ ตรวจดูซิ อ้าว วิดีโอข้างบนหายไปไหนงานยังไม่จบ อ๋อแสดงว่าวิดีโอ footage ข้างบนสั้นไป สั้นไปเพราะฉะนั้นเราทำไงให้ยาว จับยืดก็ไม่ได้จับยืดไม่ได้นะ จับยืดไม่ได้เพราะถ้าจับยืดไม่ได้นะบางถ้าภาพนิ่งเราจับยืดได้นะครับ จับยืดไม่ได้เราทำไงเราไปที่3จุดนะครับคัดลอกเลย คัดลอกให้เป็น2ท่อนเลย นี่นะ เขาเด้งมา2ท่อนแล้ว ติ๊กถูกก่อน จับท่อนล่างนะครับจับท่อนล่าง กด เลื่อนมา ให้ปลายกับหัวเสมอชนกัน ต่อเนื่องกัน ปึ๊บ ถ้าเขาเกยกันเขาก็จะอยู่คนละแถวถ้าเขา ห่างกันเขาจะอยู่แถวเดียวเห็นไหมแต่ว่าช่วงห่างเราจะเห็นพื้นหลังสีขาว เพราะฉะนั้นถึงแม้จะเกยกันนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร เกยกันนิดหน่อยแล้วกันไม่เป็นไร ประมาณนี้นะครับ เราก็จะเห็นตลอดสายเลย ทีนี้ช่วงท้ายเนี่ยช่วงท้ายเราใส่เบอร์โทรของเราหน่อยดีไหม ช่วงท้ายใส่เบอร์โทรแล้วกัน ใส่เบอร์โทรทำไงครับคลิก แท่ง layer สำหรับคนทำงานต่างแดน ไปคัดลอกเลยคัดลอก ติ๊กถูก ตอนนี้ content เป็น3 layer ละ เราก็จะ คลิก layer ที่3ให้ขึ้นขอบ เสร็จแล้วก็ไปที่ไหนไปที่แท่นพิมพ์ เพื่อลบ แล้วก็พิมพ์ เราให้คำปรึกษาครับพิมพ์คำว่าปรึกษา ปรึกษา ปรึกษาแล้วก็ใส่เบอร์โทรหรือ ID Line ก็ได้ครับ เราก็ใส่ เบอร์โทรหรือ ID Line ก็ได้ปรึกษา 092 436 9423 นะครับ ตกลง ติ๊กถูก จากนั้นใช้มือแตะ ข้างบนนะครับคำว่าปรึกษาลงมา ไว้ด้านล่างนะครับมาไว้ด้านล่างเลย จัดให้สวยงาม นะ จัดให้สวยงามแล้วก็ เปลี่ยนสีสักหน่อยดีไหม หรือจะเอาสีนี้ อ่ะ ถ้าชอบสีนี้ก็เอาสีนี้นะครับถ้าชอบสีนี้เอาสีนี้ ติ๊กถูกก่อน จัดให้สวยงามนะครับ เสร็จแล้ว ใส่นั้นลงไปหน่อยไหม ใส่เขาเรียกว่าอะไร QR code ของเราหน่อยไหมถ้าใครต้องการใส่ QR code นะครับช่วงท้ายนะครับช่วงท้าย คลิก layer ครับคลิก layer ไปเอา QR code ของเราที่เตรียมไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น QR code Line หรือ Line L นะครับ ส่วนใหญ่เราเอาไว้ที่ไหนครับ เอาไว้ที่ดาวน์โหลดใช่ไหมไปที่ดาวน์โหลดเพราะว่าเราดาวน์โหลดมา ไปหาดูซิมีไหม เจอแล้วครับ จัดเลยจะไว้ตรงไหนช่วงท้ายๆเนาะ ท้ายๆไว้ตรงนี้ก็ได้เพื่อ ติดต่อประสานงาน ช่วงท้ายนะครับ เสร็จแล้วติ๊กถูก ช่วงท้ายเราก็ดึงมา ให้เสมอกับวิดีโอ ให้คำว่าข่าวดีหายไปไหนไปตรวจดูซิ ข่าวดีหายไปไหน คำว่าข่าวดี ข่าวดี อ๋อข่าวดีหายช่วงหลังนี้ ถ้างั้นก็ ไปคลิกคำว่าข่าวดี เลือกมาไว้ด้านหน้า เลือกมาไว้ด้านหน้าสุด โอเคปึ๊บ มาแล้วข่าวดีมาแล้ว ทีนี้ส่วนสุดท้ายอ่ะส่วนสุดท้ายเราจะให้จบแบบไหน นะครับเราให้จบแบบไหน เราให้จบแบบว่ามีคอนเทนต์ครบถ้วนสมบูรณ์ เนาะ จบแบบนี้เราก็ ตัดเลยครับตัดขอบพื้นหลัง คลิกให้เป็นขึ้นขอบ เหลืองแล้วก็คลิกกรรไกรตัดไปทางด้านขวาของหัวอ่าน นะครับ ตรงนี้ยาวเกิน แล้วก็ตัด ไปทางขวาของหัวอ่าน ตัดให้เสมอกันนะครับ ประมาณนี้ส่วนต่างๆเลยไปหน่อยไม่เป็นไรนะ ตรงนี้เราก็จะตัดหรือจะย่อได้หมดเลยนะครับตัด ให้เสมอกัน ไม่เปลืองพื้นที่มากเกินไป นะ ย่อมาให้ใกล้เคียง แล้วก็เปิดดูครับเปิดดู โอเคจบเห็นครบถ้วนกระบวนการนะแล้ว จากนั้นเราก็ไปดูว่าเราจะเลือกเอาคอนเทนต์แบบไหน ที่จะไปโชว์ในด้านหน้านะครับด้านหน้า อันนี้ไหมถ้าเราชอบอันนี้ปุ๊บ ให้เราไปที่ซ้ายมือครับ ข้างบนรูปฟันเฟืองคลิกหนึ่งครั้ง เราต้องการจะจับภาพเพื่อเพิ่มเป็นคลิป คลิกหนึ่งครั้ง บังเอิญมันอยู่ด้านหลังให้เราแตะ กดเลื่อนไปอยู่ด้านหน้าสุด วาง ยาวไปไหมยาวไปเราก็ย่อ ให้สั้นๆประมาณนี้ ให้เห็นแวบๆติ๊กถูก ลอง test ดูซิ เรา test ดูว่า สวยงามตามที่เราต้องการไหม คลิกดูครับ เช็คดูว่าเป็นไง เปิดดูนะครับเช็คดู ดูไหมหรือจะไปไหน ก็ดูใหญ่คน ดูใหญ่ โอเคเดี๋ยวเราไปเอาธงญี่ปุ่นมาใส่เพื่อบอกกล่าวเล่าแจ้งเนาะไปเอาธงญี่ปุ่นมา ไปที่ไหนครับไปที่ layer ไปที่สติกเกอร์ ถ้าใครยังไม่ได้โหลดไม่มีธงญี่ปุ่นไปที่โหลดรับเพิ่มเติม แล้วไปเลือกคำว่าตกแต่ง ตกแต่งนะ จากนั้นเลื่อนหาเลย เจอไหม ธง อันนี้ไม่มีธงญี่ปุ่นเลื่อนผ่านไปหาธงญี่ปุ่นครับเจอไหมถ้าเจอคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ดาวน์โหลด ถ้าดาวน์โหลดเสร็จเขาจะขึ้นคำว่าติดตั้งเสร็จแล้วติ๊กกากบาท เสร็จแล้วสิ่งที่ดาวน์โหลดไว้เขาจะมาอยู่ตรงนี้ครับ ธงประจำชาติ คลิกหนึ่งครั้งเจอไหมธงญี่ปุ่นถ้าเจอคลิกหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วติ๊กถูก ธงญี่ปุ่นจะเด้งมานะครับจากนั้นจับขยับครับขยับเอาไว้ด้านขวาดีหรือด้านซ้ายดี ย่อหน่อย เดี๋ยวจะบังทิวทัศน์มากเกินไปแล้วก็ย่อไว้ด้านซ้ายดีไหม ย่อไว้ด้านซ้ายนะ จากนั้นติ๊กถูกครับ ทีนี้ เขามีสั้นแป๊บนี้แป๊บเดียวแล้วหายไปเรายืดหน่อยยืดไป ให้ยาวเท่ากับวิดีโอที่เราต้องการนะ ยืดไปเลยปึ๊บ โอเคเจอธงญี่ปุ่นแล้วเปิดดูหน่อยสิเป็นยังไง โอเคมาละ โอเคถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ เสร็จแล้วจากนั้นเราไปไหนต่อเมื่อเราตรวจครบถ้วนสมบูรณ์ดีแล้วให้เราคลิก save ครับข้างบนลูกศร ขวามือด้านบนคลิกหนึ่งครั้ง คลิกไปนะครับ ตรงนี้เลือก rate ความละเอียด นะครับถ้าเครื่องเราความจุเยอะหรือว่าสเปคดีแล้วก็เลือกเต็ม speed เลยนะครับหรือจะเลือกขนาดนี้ก็พอ จากนั้น rate bitrate ความละเอียด สูงต่ำ ไว้ตรงกลางนะครับไว้ตรงกลาง สูงต่ำขนาดปานกลาง พร้อมแล้วคลิกครับ Export หนึ่งครั้ง เขาจะมีโฆษณามาให้เราดูฟรีเราดูครับ ถ้าเราไม่ต้องการดูเราก็อาจจะต้องมีการจ่ายเงินรายเดือนนะครับ จ่ายเงินรายเดือนเดือนเท่าไหร่ว่าไปนะครับ ข้อดีก็จะไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีลายน้ำไม่มีโฆษณานะครับ แต่ช่วงที่เรายังไม่พร้อมที่จะจ่ายเงินเราก็ดูโฆษณา เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกันประมาณไม่เกิน25วินาทีนะครับ ตอนนี้เหลืออีก9วินาที เมื่อเราดูจบนะครับ ให้เรา คลิกกากบาท ปิด จากนั้น ระบบก็จะทำการ Export Project ที่เราได้ทำเสร็จสิ้นแล้วนะครับ จาก 1% เลื่อนไปเรื่อยๆจนถึงนั่นแหละ 100% ก็จะเสร็จสิ้น ถ้าวิดีโอไม่ยาวมากนัก ก็ ไม่เกิน5นาทีนะครับ แป๊บเดียว อย่างนี้ของเราประมาณไม่เกิน1นาทีก็จะ แป๊บเดียวเนี่ยตอนนี้ก็ได้ประมาณ 85% แล้วนะครับ เมื่อจบนะครับเส้นแดงๆจะขึ้นเต็มพรึบ ตอนนี้ 98% นะครับ ตอนนี้ครบ 100% เขาจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเสร็จสิ้นเลย เราสามารถเปิดดูได้ กดแชร์ จะแชร์เข้า YouTube เลยก็ได้นะ โอเค เสร็จสิ้นแล้ว กดปุ่มถอย ถอย จากนั้นถอยอีกหนึ่งครั้ง เขาจะขึ้นแบบนี้ ถ้าเราอยากรู้ว่า ถ้าเราต้องการตั้งชื่อนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง สองครั้ง ลบออกคำว่าไม่มีชื่อ พิมพ์เป็น ตั้งชื่อ เช่น แม่บ้าน แม่บ้าน ต่างแดน แม่บ้านต่างแดน อะไรประมาณนี้ คลิกตกลง แม่บ้านต่างแดน 2 ตกลง เห็นไหม เราก็จะมีวิดีโอที่เป็นชื่อแม่บ้านต่างแดนนี้ เราจะได้ไม่หลงว่าเราทำวิดีโอนี้เราจะไปใช้ เพราะเราอาจจะทำไปเยอะ เห็นไหมมีหลายชื่อเลยนะครับ จากนั้นเราก็นำไปใช้นะครับโอเคก็ เสร็จสิ้นแต่เพียงเท่านี้นะครับเสร็จสิ้นแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกัน ในคลิปหน้านะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับโค้ชสมาร์ทอินเตอร์นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปครั้งต่อไปนะครับโอเค ถ้างั้นก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
จะไปจะไป โอเค โอเค